สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตราคาทองวันที่ หก กันยายน สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานนะคะ ปรับไปหนึ่งครั้งนะคะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองณวันที่ หก กันยายน สองห้าหกสาม นะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าสิบเอ็ด บาท สี่สิบแปด สตางค์ค่ะ ลดลง หนึ่งร้อย บาทนะคะ และสปอตโกนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเก้าสามสี่จุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เนื่องจากนักลงทุนมีการเทขายสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ และส่วนของสหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นค่ะ จึงทำให้ราคาทองมีการปรับตัวลดลงค่ะ และในส่วนของค่าเงินบาทนะคะ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามเก้าศูนย์ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูในส่วนของทิศทางราคาทองนะคะ สัปดาห์หน้าที่ต้องติดตามก็คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า จากทั่วโลกนะคะ รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนค่ะ รวมถึงการประชุมธนาคารกลางของยุโรป และการเปิดเผยตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองของญี่ปุ่น และยุโรปโซนด้วยค่ะ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวมีผลต่อการปรับขึ้นปรับลงของราคาทองค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ทองคำค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ของแต่ละประเภทนะคะ จะมีครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือว่า ห้าสิบ ตังค์นะคะ และก็ หนึ่ง บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะราคาที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับรุ่นและอยู่กับลายนะคะ